สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกำลังให้การติดตามรับฟังรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมอัปเดตข่าวดาราข่าวบันเทิง ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมโยนโฉมของหนูแหม่มสุริวิภา พลิกโฉมในวัย 57 ปี เปลี่ยนลุคสวยสดใสจำแทบไม่ได้ไปติดตามกันได้เลยค่ะ งานนี้ก็หลายคนบอกเลยนะคะว่าเห็นแวบแรกจำแทบไม่ได้เลย หนูแหม่มสุริวิภาพลิกโฉมเปลี่ยนลุคสวยสดใสในวัย 57 ปี กับการแต่งหน้าโดยฝีมือของน้องฉัตรจัดให้มีความหวานละมุน เห็นแวบแรกจำแทบไม่ได้ เรียกได้ว่าเกาหลีเกาใจไม่เบาเลยค่ะทำหลายคนเห็นแวบแรกก็ร้องว้าว เมื่อได้เห็นลุคล่าสุดของพิธีกรดัง กับหนูแหม่มสุริวิภาในวัย 57 ปีค่ะ ที่ผ่านการแปลงโฉมแต่งหน้าโดยน้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดัง มาในลุคสวยสดใส ดูหวานละมุน มีความเกาหลีเกาใจไม่เบา งานนี้หลายคนบอกเลยว่าเห็นแวบแรกจำแทบไม่ได้เลยนะคะเนี่ย เพราะลุคนี้ของพี่หนูแหม่มสุริวิภาคือดูแปลกตาเปลี่ยนโฉมไปเลย ขณะที่แฟนๆก็ชมเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าสวยมาก สวยแบบตะโกนกันเลยทีเดียวค่ะ